คะว่าเราจะมีแนวคิดในการตกแต่งห้องครัวยังไง
ครับก่อนที่เอ่อจะมาอยู่ที่นี่นะครับพี่เองก็เคยอยู่คอนโดมาก่อนพื้นที่คอนโดเนี่ยมันจำกัดนะ
เล็กมากค่ะ
ครับวิธีที่ง่ายที่สุดคือหนึ่งเอ่อเราต้องเอาพวกข้าวของเอ่อเขาเรียกตู้ built-in อะไรเงี้ยต้องอยู่ชิดผนังให้หมดเลย
อืม
พอพื้นที่ชิดผนังให้หมดแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดพื้นที่โล่งตรงกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอพื้นที่ชิดผนังเสร็จแล้วเนี่ยประเด็นถัดมาคือเราต้องจัดระเบียบในการเอ่อวางข้าวของ นะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถจัดระเบียบได้เนี่ยข้าวของจะสามารถเห็นได้ง่ายแล้วก็หยิบจับได้สะดวกนั่นเองนะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ่อไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยแม้จะเป็นครัวเล็กครัวใหญ่ ก็สามารถทำครัวให้เรียบร้อยได้นะครับ
อันนี้ก็คือคอนเซปต์ว่าเอาผนังมาใช้ประโยชน์นั่นเอง
ถูกต้องถูกต้อง
นะคะ การจัดวางของต่างๆที่ที่พี่ขาบได้ได้โชว์ให้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
ครับ
คือถ้าบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันอาจจะดูโปร่งเกินไปถ้าเป็นทึบมันจะให้ feeling หรือว่าให้ความรู้สึกคนละแบบไหมคะ
เอ่อด้วยด้วยครับคือปกติแล้วเนี่ยถ้าครัวโปร่งนะครับมันจะดีตรงที่ว่าคือดูแล้วรู้สึกสบายสบายตาสบายใจ แต่ว่าถ้าเป็นทึบนะครับบางทีครัวแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราไปอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งนะครับบางทีเราอยู่แล้วรู้สึกว่าอยู่นานแล้วอยู่ไม่ได้เพราะรู้สึกว่ามันค่อนข้างอึดอัดเหนื่อย
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าโปร่งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสีเบานะครับมันจะรู้สึกว่า นี่คือชีวิตมันรู้สึกให้ความอบอุ่นความน่ารักแล้วก็ เอ่อเจ้าบ้านหรือไม่ก็แขกมาเขารู้สึกได้รับความสะดวกสบายใจด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้คือลักษณะของการทำครัวด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็การวางฟังก์ชันต่างๆอันนี้ในต่างประเทศเขาก็มีการศึกษากันอย่างชัดเจนนะคะพี่ค่ะว่าการวางฟังก์ชันว่าตรงนี้เป็นพื้นที่หรือว่าเป็น
ครับ
station ทำอาหาร
ครับ
แล้วก็ด้านหลังของเราควรจะเป็นอะไรด้านข้างของเราควรจะเป็นอะไรอันนี้พี่ขาบมีคำแนะนำไหมคะ
อ่ามีครับก็หลักๆของพี่ก็คือว่าคือเวลาครัวของเรามันไม่ใหญ่นะครับวิธีที่ง่ายสุดคือหลายบ้านนะครับเอาตัวของเขาเรียกว่าเอ่อ island อันนี้เขาเรียกว่า island นะครับคือปกติเอาไปชิดผนัง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ชิดผนัง ทีนี้เวลาทำอาหารเนี่ยเราก็จะเอาก้นเนี่ยคุยกับแขก ถูกไหมครับ
<laughs> ค่ะ
อ่าจริงๆแล้ว เราสามารถที่จะเอา island มาอยู่ตรงกลางได้เวลาแขกดูเราแล้วก็เอ่อทำไปแขกก็ชอบมาดูเพราะเวลาแขกมาบ้านนะ
อ๋อ
ง่ายสุดเลยอยากมาดูว่าเราทำอะไร
ไม่ใช่เห็นเห็นด้านหลังของเรา
เห็น เห็นด้านหลังไม่ไม่เอา เพราะว่าเราทำไปคุยกันไป
<laughs> ค่ะ
คือลักษณะอาหารฝรั่งเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครัวไทยก็ทำอย่างนี้ได้นะครับก็ประเด็นอันนี้คือประเด็นแรกก็คือสามารถที่จะเปิดหน้าหน้าต่อหน้ามาเจอกัน
ค่ะ อื
อันที่อันอันแรกคืออันที่สองคือเวลาทำครัวเนี่ยเอ่อเขาเรียกฟังก์ชันการวางของนะครับคือว่าต้องให้ร้อนกับเย็นเนี่ยห่างกัน
ม ค่ะ
ด้านนี้อ่าเป็นซิงค์ อย่าให้ใกล้กับพวกเอ่อเขาเรียกว่าคือตู้เย็น
อ๋ อ๋อค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะช็อตหรือเป็นอันตรายได้ ก็มีน้ำส่วนพื้นที่เปียกเนาะ น้ำก็ส่วนชิดไป เวลาอะไรมันก็จะกระเด็น
อืม
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตู้เพื่อให้มีสเปซในการเขาเรียกว่าห่างกัน สุดท้ายคือเป็นตู้เย็น เห็นไหมมันก็จะเป็นวิธีการวางอยู่ อย่าเอา ตัวน้ำกับตู้เย็นมาอยู่ใกล้กันนะ
เครื่องใช้ไฟฟ้ากับน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้อืม
ใช่อันตรายอันตรายไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะส่วนอุปกรณ์ต่างๆในห้องครัวเนี่ยคนที่เป็นแม่บ้านหรือว่าคนที่ชอบทำครัวนี่จะรู้อยู่แล้วโอ้โหอุปกรณ์นี่จะเยอะแยะมากมาย
ครับ
มีวิธีการจัดเก็บหรือคำแนะนำที่จะจัดให้เป็นระเบียบไหมคะ
เอ่อมีอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกคือที่ง่ายสุดนะครับ ก็คือว่าเอ่อพวกถ้วยจานภาชนะ ถ้าง่ายที่สุดนะครับ ขอให้ใช้แม่สีพื้น เพราะว่าโดยกิเลสของคนเราเนี่ย มันมันไม่เคยอยู่นิ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะอยากได้นู่นอยากได้นี่ อย่างของพี่เองเนี่ยเอ่อชอบชอบเอ่อครัวสีขาว ฉะนั้นพี่เดี๋ยวไปเห็นเดินจตุจักร เดี๋ยวก็ไปเห็นก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา แต่ว่าถ้าถึงเราจะซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะ ถ้าเราหยุดแม่สีคือสีขาว ไม่ไม่รก เพราะทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วมันคือขาวถูกไหมมันคือขาว
ขาวค่ะ
อันนี้คือวิธีการเอ่อเขาเรียกว่าจัดการในเรื่องของเอ่อความเรียบร้อย ก็คือพื้นที่ของตัวของภาชนะจานชาม แล้วก็พื้นที่ที่มันอาจจะไม่สวยหน่อยก็คือพวกเครื่องปรุง เพราะว่าเครื่องปรุงเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยร้อยแปดยี่ห้อ ก็จะเป็นร้อยแปดแม่สีถูกไหมพื้นที่ส่วนเนี้ยอาจจะต้องปิดอย่างเนี้ยด้านเนี้ยพี่ก็ปิดทึบไว้
ค่ะ
เปิดเปิดครึ่งหนึ่งคือเปิดจานขาว ปิดครึ่งหนึ่งคือเครื่องปรุงที่มีแม่สี เพราะว่ามันไม่สวยเห็นไหมมันมีวิธีการจัดการของมันอยู่
ค่ะ มาถึงจุดตกแต่งต่างๆที่เราจะสามารถทำให้ห้องครัวดูน่ารักกิ๊บเก๋มากยิ่งขึ้น
ครับ
มีคำแนะนำไหมคะ
อ๋อของพี่นี่ใช้วิธีคือการแต่งครัวให้ขึ้นอยู่กับธีมของฤดูกาล อ่าสมมุติตอนนี้มันกำลังจะเข้าเรื่องของคริสต์มาสนะ
คริสต์มาสค่ะ
โอเคพี่ก็ ครัวมาตรฐานเนี่ยครับคือถ้าเราใช้ครัวเป็นแม่สีขาวนะครับเรียกว่าสีขาวเนี่ยจะทำให้การแต่งบ้านเนี่ยสวยได้มากที่สุดเพราะอะไรไหมเอาอะไรไปใส่ก็สวย
ก็สวย
เพราะว่าไม่มีอะไรไปกวน สมมุติว่าของพี่เนี่ยมันขาวอยู่แล้ว ถ้าคริสต์มาสมันมีอะไรก็มีมีแดง มีน้ำตาล มีเขียว
เขียว
พี่ก็พี่ก็ไปหาวัตถุดิบ
ค่ะ
ที่มีแม่สีนี้เอ่อวางนิดหน่อย ก็น่ารักแล้วเห็นไหม นี่คือเป็นวิธีการคือหยอดเสน่ห์ให้กับครัว เพราะว่าคนเราเวลาลงทุนทำครัวเนี่ยมันมันหมดตังค์หลายหลายเหมือนกันนะ
แพงค่ะ
ใช่ เวลาเราจะเปลี่ยนครัวบ่อยๆก็ก็ไม่ดีไม่ไม่ไม่ได้
ทำไม่ได้
วิธีที่ง่ายสุดถ้าเราไม่อยากให้ครัวมันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรคือนิ่งอ่ะ วิธีคือทำครัวให้ให้เรียบร้อยที่สุด โดยแม่สีอาจจะเป็นถ้าคนชอบโทนขาวก็ขาวไป ก็ขาวเดียว ถ้าคนชอบครัวน้ำตาลธรรมชาติ ก็เป็นสีน้ำตาล เป็นบีชเป็นอะไรไป ถ้าคนที่ชอบแบบค่อนข้างสีสันก็อาจจะเป็นครัวแม่สีเหลืองสีแดงอะไรไป
ค่ะ
หรือคนที่ชอบแบบซ่อนเร้นมีพลังก็ปล่อยน้ำตาลหรือดำไป เห็นไหมฮะแล้วก็ prop ก็อาจจะต้องเป็นแม่สีที่ขับกันนะ
ค่ะ
สมมติว่าขาวก็ใช้แม่สีเข้ม ถ้าดำก็ใช้แม่สีเบา เพื่อเป็นการ balance หยินหยางร้อนเย็น น้ำหนักจะต้องแบบว่าผ่อนคลายกัน
ค่ะ
นั่นเองครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามแล้วก็หลายๆคนก็กำลังมองหาว่าจะตกแต่งห้องครัวแบบไหนดีถึงคนที่ยังไม่มีก็ตาม
ครับ
พี่ขับให้คำแนะนำได้ไหมคะว่าจะต้องไปเริ่มต้นจากจุดไหนก่อน
ครับ คือครัวนะครับ ในนิยามของพี่นี่คือ คือเขาเรียกว่าความสุข ฉะนั้นง่ายสุดเลยนะครับ เราจะต้องเอ่อมองว่าเราชอบสีอะไรก่อน
ค่ะ
เพราะว่าของพี่จะมองเรื่องธีมเป็นหลัก เอ่อ เสร็จแล้วพอเรารู้ว่าเราชอบสีอะไรปั๊บ หลังจากนั้นเราเอาอะไรเข้าครัว ก็ขอให้อยู่ในภายใต้คอนเซปต์ของสีนั้น เพราะว่า คือมนุษย์เราเนี่ยกิเลสเยอะ ใช่ไหมฮะ เสร็จสุดท้ายมันจะมีแบบ อันนี้ก็สวย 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 เอ๊ะ
เป็นเป็นอยู่เหมือนกันนะคะ
สุดท้ายแล้วมันจะมามาโฮกัน
ค่ะ
และมันจะไม่สวย
ค่ะ
วิธีที่ง่ายสุดคือให้บอกตัวเองว่าชอบสีอะไร เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ขอให้ไปเดินที่พี่เดินบ่อยที่สุดนะครับครัวของพี่เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นครัวที่แบบว่า คนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันเหมือนของแพงจริงๆไม่ใช่นะ ต้องบอกไว้ก่อน คือ